วิกฤตน้ำเชียงราย ธรรมนัสประกาศสงครามต่อสารเคมี วิกฤตสิ่งแวดล้อมในเชียงรายกำลังเป็นที่สนใจอย่างมาก หลังจากที่สารเคมีปนเปื้อนไหลเข้ามาในแม่น้ำกกกระทบต่อชีวิตประชาชน และเกษตรกรอย่างรุนแรงแต่อย่างไรก็ตามคราวนี้รัฐบาลไม่นิ่งนอน รองนายกรัฐมนตรีธรรมนัส พรหมเผ่า ประกาศสงครามต่อสารเคมีโดยสั่งตั้งคณะกรรมการระดับจังหวัดเพื่อแก้ไขปัญหา และมีแผนการดำเนินการที่ครอบคลุมอย่างละเอียด แต่ที่น่าสงสัยคือจะมีการเจรจากับประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อหยุดการระบายสารเคมีหรือไม่ และวิธีการที่รัฐบาลจะใช้ในการบริหารจัดการสารเคมีที่ปนเปื้อนอยู่แล้ว จะเป็นอย่างไร ธรรมนัสยืนยันว่าจะเร่งแก้ปัญหาแต่ผลลัพธ์จริงจะเป็นอย่างไร ยังคงเป็นคำถามที่ต้องรอคำตอบ ในทางการธรรมนัสได้สั่งให้กรมชลประทานเร่งพิจารณาการสร้างประตูระบายน้ำ หรือฝายดักตะกอนเพื่อกรองสารเคมีก่อนเข้าสู่เชียงราย พร้อมสั่งให้หน่วยงานต่างๆตรวจสอบคุณภาพน้ำดินและสัตว์น้ำอย่างละเอียด เพื่อให้ประชาชนมั่นใจว่าทรัพยากรเหล่านี้ปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีแผนพัฒนาฟื้นฟูแหล่งน้ำ และสร้างระบบสูบน้ำผ่านแม่น้ำกกด้วยพลังงานแสงอาทิตย์อีกด้วย และสิ่งที่น่าสนใจคือธรรมนัสยังปล่อยโครงการ กาแฟดีที่เชียงรายสู่ชุมชน เพื่อความยั่งยืน เพื่อส่งเสริมการผลิตกาแฟอย่างยั่งยืนแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลไม่ได้มุ่งเน้นแค่การแก้ไขปัญหาทันทีแต่ยังคำนึงถึงการพัฒนาอย่างยั่งยืนในระยะยาว อย่างไรก็ตามยังมีคำถามที่คงค้างอยู่ว่า แผนการเหล่านี้จะสามารถแก้ไขปัญหาอย่างเป็นเลิศหรือไม่ และประชาชนในเชียงรายจะได้รับผลประโยชน์จริงๆหรือไม่ ขอให้ทุกคนร่วมติดตาม และตัดสินใจด้วยกัน